เกาะติดข่าวกีฬา สื่อเกาหลีออกมาอวยวิภาวี ดีทั้งรับและลุก เป็นกุญแจสำคัญ ช่วยฮุนไดฮิลสเตทครองจ่าฝูงวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ การอวยครั้งนี้เหตุผลประการใดไปติดตามกันเลยครับ สื่อใหญ่ในแดนเกาหลีใต้ออกมาอวย ชื่นชมฟอร์มการเล่นของมดวิภาวีศรีทอง โชคลาภของทีมจากประเทศไทย แม้จะไม่ใช่ผู้เล่นโจมตีเก่งที่สุด หรือป้องกันดีที่สุด แต่ก็เป็นกุญแจสำคัญที่ช่วยให้ฮุนไดฮิลสเตทครองจ่าฝูงวอลเลย์บอลลีกเกาหลีใต้ครั้งนี้ได้เป็นผลสำเร็จ สื่อเกาหลียังบอกอีกว่า เหตุผลที่ฮุนไดฮิลสเตทครองจ่าฝูงสามารถสร้างระบบที่โดดเด่นได้ โดยมี สี่สิบเจ็ด แต้มจากการชนะ สิบห้า แพ้ ห้า ทิ้งห่างอันดับ สอง อย่างพิงค์สไปเดอร์มาได้ ห้า แต้ม ส่วนหนึ่งเป็นเพราะวิภาวี ก่อนเริ่มฤดูการแข่งขัน สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ มีผู้เล่นในทีมสำคัญย้ายออกไปจากทีม ผู้เล่นบางคนเพิ่งกลับเข้ามา หลังหายไปพักฟื้นจากการผ่าตัด สร้างความกังวลใจให้กับสโมสรเป็นอย่างมาก การเข้ามาร่วมทีมของวิภาวีศรีทอง โควต้าเอเชียที่ได้รับเลือกเป็นอันดับสอง ซึ่งออกมาเล่นลีกต่างประเทศเป็นครั้งแรกของเธอ แต่สามารถปรับตัวให้เข้ากับทีมได้อย่างรวดเร็ว มีการพัฒนาดีขึ้นเป็นลำดับในแต่ละรอบการแข่งขัน อีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ทีมนี้แข็งแกร่งขึ้น ที่ได้รับการยกย่องที่สุดก็คือระบบทีมที่ดี เกมรับที่ดีของวิภาวีนั่นเอง วิภาวีศรีทองมีประสิทธิภาพในการรับลูก ห้าสิบสองจุดเก้าสี่เปอร์เซ็นต์ และไม่เพียงแค่นั้น ยังโจมตีได้เด็ดขาด สี่สิบเจ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แต้มได้เลขสองหลัก สิบ เกมติดต่อกัน โอทักษะตัวรุกทีมชาติไทยได้อย่างสมศักดิ์ศรี วิภาวีศรีทองยังมีบุคลิกสดใส เต็มไปด้วยจิตวิญญาณแห่งการต่อสู้ในสนามอยู่เสมอ เมื่อเขาทำประตูได้สำเร็จ จะวิ่งไปรอบสนามด้วยความดีใจ และยังเป็นผู้ที่ให้กำลังใจเพื่อนร่วมทีมในยามวิกฤตได้ดีอีกด้วย ภาวีศรีทองมีความโดดเด่นในการทุ่มเท ความแข็งแกร่งให้กับทีมในทุกๆด้าน ตั้งแต่เกมรุก การป้องกัน ไปจนถึงบรรยากาศของทีม เวลาไม่นานที่ผ่านมา วิภาวีกลายเป็นผู้เล่นคนสำคัญ ที่ดูแลฝั่งซ้ายของทีมฮุนไดได้อย่างเด็ดขาด นี่ฮุนไดเหมือนถูกหวย หวานเจี๊ยบ สื่อเกาหลีอวยวิภาวี ที่ทั้งรับและลุก เป็นกุญแจสำคัญช่วยให้ฮุนไดรั้งจ่าฝูงเอาไว้ได้ ส่วนวิภาวีศรีทองเป็นปลื้ม ได้เรียนวิชาบล็อกดีๆ จากไฮโยจิน บอลเร็วตัวเก่งของฮุนไดฮิลสเตท การแข่งขันรอบที่สี่ ฮุนไดฮิลสเตทของมดวิภาวีศรีทอง เอาชนะรองจ่าฝูงอย่างพิงค์สไปเดอร์ ต้นสังกัดของคิมยอนคยอง ซุปเปอร์สตาร์ลูกยางแดนโสมขาว สามต่อศูนย์ เซต สกอร์ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ ยี่สิบห้าต่อยี่สิบ และ ยี่สิบห้าต่อสิบเก้า เก็บเพิ่มเป็น สี่สิบเจ็ด คะแนน รั้งจ่าฝูงอีกต่อไป ล่าสุดวิภาวีศรีทองได้ออกมาไลฟ์สด พูดคุยกับบรรดาแฟนคลับแฟนบอล และได้ออกมาชื่นชม ยางฮโยจิน บอลเร็วเพื่อนร่วมทีมฮุนไดฮิลสเตทบอกว่าบล็อกได้เก่งมาก แถมได้เทคนิคบล็อกเจ๋งๆ จากเธอมาด้วย โดยระบุว่าฮโยจินน่ารักใจดี แล้วเป็นคนที่เก่งมากๆ เป็นคนที่บล็อกเก่งมากๆ เพราะว่าเขาสอนเราบล็อกเราก็เลยทำได้ มันเป็นแบบนี้ เฮ้ย มันเป็นเทคนิคขั้นสูงเลยนะ ถ้าเราทำได้ก็คือแบบเจ๋งเลย สุดจากวิภาวีศรีทองได้กล่าวไว้ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจ เชียร์นักกีฬาไทยในต่างแดนไปด้วยกันนะครับ ช่วยกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับแอดมิน จะได้ไม่พลาดข่าวใหม่ครั้งต่อไป โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ